สิบโกดเป็นกือ สิบกือเป็นตื้อ สิบตื้อเป็นตึง สิบตึงเป็นหนึ่งอสงไขย สวัสดีครับวันนี้ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองพนัสนะครับก็จะนำเสนอตอน การนับสมัยโบราณนะครับ การนับสมัยโบราณเนี่ย ผมมีความทรงจำกับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับผมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ แล้วก็เห็นอะไรดีๆผมจะตัด ตัดและเก็บไว้ในสมุดแบบนี้เล่มนี้มี อายุประมาณสี่สิบแปดปีนะเล่มนี้ ประมาณปีหนึ่งแปด หนึ่งเก้าสองศูนย์ช่วงนั้นนะผมตัดเก็บไว้ เรียนประถมนะเรียนชั้นป สี่ ป ห้า ป หก แล้วก็ม หนึ่ง ม สอง เรียนมต้นเนี่ยผมตัดเก็บไปเรื่อยๆนะฮะแต่จำได้ว่าเริ่มประมาณป สี่อ่ะ สองพันห้าร้อยสิบแปดนะฮะ เนี่ยจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ เป็นคอลัมน์ที่ ที่มีประโยชน์นะฮะแต่ละแบบแต่ละอย่างก็ให้ความรู้เรื่องราวหลากหลายเลยเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับ สูตรการคำนวณต่างๆนะครับเรื่องราวเยอะแยะไปหมดเลยเป็นคอลัมน์ของแถมนะครับในยุคสมัยสี่สิบกว่าปีที่แล้วในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ โดยดอนดินแดงนะครับซึ่งยุคสมัยนั้นเนี่ยผมจะตัดเก็บในคอลัมน์นี้นะครับเขาเรียกคอลัมน์ของแถมอะผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่หน้าไหนประมาณหน้า หน้าสี่หน้าห้าเนี่ย แล้วก็เล่มเนี้ยก็จะเป็นเกี่ยวกับมายากล ผมจะแยกไว้ต่างหากนะการเล่นมายากลแบบง่ายๆนะฮะวิทยาศาสตร์ต่างๆนะ อันนี้ สี่สิบกว่าปี สี่สิบแปดปีที่แล้วนะครับอันนี้ด้วย มีสองอันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับการนับแบบสมัยโบราณนะครับ การนับสมัยโบราณ สิบสิบเป็นร้อย สิบร้อยเป็นพัน สิบพันเป็นหมื่น สิบหมื่นเป็นแสน สิบแสนเป็นล้าน สิบล้านเป็นโกฏ สิบโกฏเป็นกือ สิบกือเป็นตื้อ สิบตื้อเป็นตึง สิบตึงเป็นหนึ่งอสงไขย คำว่าหนึ่งอสงไขยนั้นโบราณว่า ขุดหลุมลึก แปดพัน วา กว้างและยาวก็ แปดพัน วา เอาเมล็ดงาหรือเมล็ดถั่วใส่ลงในหลุมให้เต็ม ให้เสมอกับริมขอบหลุมเท่ากันพอดี เรียกว่าหนึ่งอสงไขย อสงไขยแปลว่านับไม่ได้หรือเลิกนับกันที การนับทางน้ำหนักก็คล้ายๆกัน เมื่อสมัยก่อน มีคนเคยนับถึงตื้อ ทราบได้จากมีวัดวัดหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ เรียกว่าวัดเก้าตื้อ หมายถึงองค์พระประธานที่วัดนั้น หล่อด้วยทองหนักเก้าตื้อ จึงเรียกว่าวัดเก้าตื้อ เป็นพระประธานที่สวยงามมาก และเป็นที่สักการะบูชาศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่ตราบเท่าทุกวันนี้ ก็ศึกษาไว้นะครับ นี่คือความรู้เมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เกือบเกือบห้าสิบ ปีนะฮะ ที่ผมตัดเก็บไว้นะครับ ถ้าใครอายุประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ปีน่าจะจำจำได้ จะทยอยลงไปนะฮะ ลงไปใน YouTube เนี่ยทยอยให้ความรู้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนแรกที่จะนำเสนอนะฮะ เรื่องการนับแบบสมัยโบราณ เป็นอะไรที่น่าศึกษานะ ผมว่าน่าจะเป็น จาก ทางเหนือมากกว่า เพราะทางบ้านบ้านเราเนี่ย บ้านผมทางชลบุรีภาคตะวันออกเนี่ย ไม่เคย ได้ยินนะฮะ แต่ว่า สี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย การนับสมัยโบราณเนี่ย น่าจะมาจาก เพราะว่าเจ้าของที่เขียนเนี่ย เดี๋ยวผม เอาที่อยู่เขาแล้วกัน เขาอยู่แถวเชียงใหม่นะ ถนนท่าสะต๋อยนะฮะ แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ เอ่อ ทายปัญหาตามหนังสือพิมพ์เขียนจดหมายเป็นไปรษณียบัตรยุคยุคสมัยนั้นนะฮะผมก็จะได้รางวัลตอบปัญหาในในในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นแหละ นะครับก็เป็นหนังสืออ่านเล่นนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นเล่มแรกที่ผมได้มา ชื่อว่ามาเล่นกล้องกันเถอะนะฮะ ประมาณปีเออปีสองพันห้าร้อยสิบแปด เล่มเนี้ยพิมพ์โฆษณาสองพันห้าร้อยสิบหกนะฮะเล่มเนี้ย แต่ผมได้ประมาณปีหนึ่งแปดนะฮะสองพันห้าร้อยสิบแปดเล่มเนี้ยราคาเขาหกบาทนะฮะ มาเล่นกล้องกันเถอะนะครับหมายถึงกล้องกล้องถ่ายรูปอะกล้องฟิล์มนะผมได้รางวัลมาตอบปัญหา ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะประมาณ ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดชั้นป สี่เล่มเนี้ย แล้วก็มันได้มาเรื่อยๆก็ตอบไปเรื่อยๆฮะเล่มนี้ชอบนะเป็นชีวิตสัตว์ป่านะฮะก็ประมาณสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับชีวิตสัตว์ป่า เป็นหนังสือ เอ่อในอดีตเลยรถวิเศษนะฮะ กล่าวถึง รถที่พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรเนี่ยนะฮะ นะครับแล้วก็มาได้เจ็ดสิบสองจังหวัดในยุคสมัยนั้นประเทศไทยมีเจ็ดสิบสองจังหวัด นะยุคสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ เนี่ยฮะ แล้วก็มามิตรภาพในธรรมชาติ เนี่ยป ห้า ป หก นี่แหละนะฮะ เล่มนี้เรียนป หก สองพันห้าร้อยยี่สิบ เล่มนี้นะมิตรภาพในธรรมชาตินะฮะ แล้วก็ กฎทางฟิสิกส์และทฤษฎีสัมพัทธภาพนะฮะของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นะครับก็เล่มนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับตอนต่อไป ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองพนัสจะนำเสนอเรื่องราวดีๆของอำเภอพนัสนิคมเรื่องอะไรนั้นก็จะสลับนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับรวมกับโจ๊กปริศนาพนัสนิคมแล้วก็ความรู้ทั่วๆไปนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
homelandchonburi ดอท คอม ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชล พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม